กาวสตูดิโอภูมิใจเสนอ
สาว สาวครับ ผัวให้มีผู้บ่าวบ่ครับ
เสียมอยู่ใส่เสียมอยู่นี่
なおはこそ時の雨すり抜けて共に You are こそまばゆい世界
มาสไรเดอร์แดนอีสาน
見せて。
แม่ห้างแม่ห้าง แม่ห้าง
เสียมอยู่ใส่เสียมอยู่นี่
ยินดีเด้อ
เจอแม่ห้างจะจริงจ้าจ้ามาจะจริงจ้ามาจะจริงจ้ามาจะจริงจ้าจ้ามาจะจริงจ้ามาจะจริงจ้า
สาวสาวครับ ผัวให้มีผู้บ่าวบ่ครับ
เฮ้ย มึงอยู่หยังกับเมียกูวะ
เอ้าบักนี่แหมมึงอยากไปหาหมอประวานบ่
เอาเศร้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 าก่อน ซุบสูเป็นหยังกัน ฮะก็บ่มาอยู่กับเมียข่อยแม่อาย เฮ้ยเศร้าบักสู้สองอายมึงไปเส
เจ้าก็ไปห้องเพลงไปอ้ายข่อยสิเคลียร์กับมันเอง
เนี่ยได้โอเคดูซ้ายดิจัดนะรุตตี้ จัดมา มา
มาแม่
มามาแม่มาแม่
มา แปลงร่างเป็นไอ้มดแดง เฮ้อ
Rabbit Tank Best Match. Are you ready?
แปลงร่างเป็น ไอ้หมดน้ำเงินแดง โต
鋼のムーンサルト Rabbit Tank.
ค้นพบสมการแห่งไสสนะแล้ว
Orange. Lock on.
บ่เสียใจเลย